อย่างแรกก่อน อันนี้คือ Smart Guard ตัว 3 เฟส ก็ดูจากพวกเบรกเกอร์พวกนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 ดูนี่ 1 2 3 4 วันนี้ก็จะ 3 เฟสหมดเลย หรือดูที่ EMMA ก็ได้ EMMA เห็นไหม L1 L2 L3 N 3 เฟสกับ1เฟสต่างกันยังไงนี่เรารู้อยู่แล้ว ทีนี้วิธีการต่อ wiring ของมันก็คือ ถ้าดูจากนี้เห็นไหมอินเวอร์เตอร์1 63 แอมป์อินเวอร์เตอร์2 32 แอมป์ถัดมาคือ grid หรือ ATS ก็คือ 80 แอมป์แล้วก็ Backup Load 80 แอมป์แล้วก็ Non Backup Load ก็คือไม่ได้มีเบรกเกอร์คุม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาอาจารย์ปิดฝาดำครอบเมื่อกี้อาจารย์จะไม่เห็นมัน มันไม่มีเบรกเกอร์คุม โอเค ทีนี้ถัดมาคือเวลาเรามีอินเวอร์เตอร์ เราจะพูดเฉพาะไฟฝั่ง AC DC ไม่พูดถึงละเพราะว่าไฟจากแผงมันเข้าอินเวอร์เตอร์ออกอินเวอร์เตอร์มันก็เป็นกระแสสลับหมดละยกเว้นว่าลงแบตเตอรี่ แต่ตอนนี้เรากำลังคุยถึง Smart Guard มันก็จะเป็นไฟกระแสตรง เอ้ยกระแสสลับมา ทีนี้ถ้าเรามีอินเวอร์เตอร์1ตัวก็เข้าอันนี้1ตัว ถ้ามี2ตัวเข้าตัวนี้กับตัวนี้ถ้ามี3ตัวเข้าตัวนี้2ตัวแล้วเข้านี้1ตัวแต่ฉันเคยถาม support เขาบอกว่าถ้ามี2ตัวเข้าตัวนี้หมดเลยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องกระจายกันเข้าแต่ซึ่งฉันคิดว่าน่าจะทำได้หลังจากที่ wiring มา1ระบบแล้ว แต่อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปถาม support หลายๆเจ้าทีเพิ่งได้คำตอบจาก support เจ้าเดียว ทีนี้ พอไฟเข้าช่องทั้งสองช่องเนี้ยแล้วอะถ้าดูจากสายไฟมันนะจะเห็นว่าด้านบนหัวเบรกเกอร์มันอะลิงก์ถึงกันเห็นไหมหมายความว่าอาจารย์จะต่อจากอันนี้หรือนี้มันก็เข้ามานี่เหมือนเดิมมันก็เข้ามานี่เหมือนกันพอมันลิงก์ถึงกันเสร็จแล้ว มันก็ลงไปที่ตัวบอร์ดมันอีตัวบอร์ดเนี่ยมันก็วิ่งไปเข้า EMMA นั่นแหละเข้า EMMA เสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยมันก็จะวิ่งเข้า EMMA ไปปุ๊บแล้วออกมาผ่านตัวนี้แล้วก็วิ่งมาเข้าตัวนี้ อันนี้คือทิศทางของไฟจากระบบโซลาร์เซลล์นะแต่ตัวนี้มันคือ grid ใช่ไหมแต่เวลา grid มันมา มันจะวิ่งเข้ามาย้อนทางนี้ไอ้ตัวนี้เลยเขียนว่า in แต่เวลาเราผลิตไฟเกินอ่ะไฟจากโซลาร์เซลล์เกินอ่ะมันก็จะย้อนออก grid ไปไม่ต้องไปทางนี้โอเค ทีนี้ อย่างของบ้านเคสที่ต่อ backup ทั้งหลัง เราเอาไฟจากมิเตอร์การไฟฟ้ามาเข้าที่นี่ grid เลย ไฟจากมิเตอร์การไฟฟ้าออกมาแล้วเข้าที่ตัวนี้แล้วมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปเสร็จปุ๊บผ่านระบบมาเสร็จปุ๊บก็จะออกมาที่ตัวนี้ backup load แล้วไปเข้าตู้ consumer ของบ้านเลย ก็คือแค่นี้ทีนี้สมมุติว่าบ้าน แต่ว่าไอชุดเนี้ยมันเป็น backup load มันก็จะมีเวลาไฟดับก็จะมีไฟสำรองถ้ากรณีมีแบต แต่ตัวเนี้ย non backup load ก็คือเวลาไฟดับก็ดับเลยไม่ได้มีแบตเตอรี่เพราะมันไม่ได้สำรองไฟแค่นั้นเอง ทีนี้อันนี้กรณี step แรกนี่คือกรณีว่าเรา backup ทั้งหลังก็คือไม่เกินตีตอนนี้ตีไว้ว่าไม่เกิน 63 แอมป์ก็คือไม่เกินไอ้ขนาดของไอ้ตัวเนี้ยตัว 63 แอมป์ของเบรกเกอร์ที่เอาไว้สำหรับบายพาสฉุกเฉินเนี่ยเพราะถึงบางคนก็จะบอกว่าอันนี้มัน 80 แต่เราก็ยังไม่กล้าไปลองมันพังเดี๋ยวจะวาวุ่นเอาทีนี้แต่ถ้ากรณีว่ามิเตอร์เขาอ่ะ3เป็น3เฟส100แอมป์เมื่อกี้จบไปแล้วนะ ไม่ก็คือ 50 แอมป์เหมือนอย่างบ้านหมอคิว 50 แอมป์ทีนี้ถ้าอย่างอีกบ้านหนึ่งบ้านอื่นเป็น100แอมป์ขึ้นมาปุ๊บไอ้ backup load เนี่ยจะไปแค่บางส่วน แล้วก็แค่ดึงมาเหมือนที่เราทำที่บ้านพี่พีท3จุดที่เราไปปั๊มน้ำ2ตัวออกซิเจน1ตัวก็คือออกจากอันนี้มาทีนี้แล้วเวลาโซล่าผลิตเกินมันไปไหน มันก็จะมาอันนี้เหมือนเดิมก็มาออกที่เบรกเกอร์ตัวนี้ไปที่ grid วิ่งช่องนี้ถ้าว่าช่องนี้เอาไฟจากตู้ไฟบ้านเขามาเข้าที่ช่องนี้วิ่งไปเสร็จปุ๊บออกจากช่องนี้มาไปเข้าปั๊มน้ำไปเข้าบ่อปลาก็คือเวลาไฟดับก็จะมีไฟเลี้ยงก็ช่องนี้ส่วนไอ้ช่องนี้ non backup ก็คือไอ้พวกEV charger เครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นที่จะกินไฟแรงๆที่เวลาไฟดับไม่ต้องการให้ backup เข้ามาอยู่ตรงนี้แค่นี้แหละง่ายๆทีนี้ถ้าสมมุติว่าลองเอามิเตอร์วัดไฟวัดโอห์มอ่ะวัดโอห์มจะนึกออกไหมเวลาแตะกันดังตีดตีดตีดเวลาแตะแล้วมันดังตีดมันหมายความว่าไฟฟ้ามันสามารถวิ่งถึงกันได้ทีนี้ที่อยู่ได้ลองไปแล้วคือแตะโอห์มตัวนี้กับ non backup เนี่ย non backup ที่เป็น L นะถ้าดูนี่มันจะเขียนอยู่ว่า L1 L2 L3 N ถ้าแตะ L1 ตรงนี้กับ L1 ของ grid เนี่ยถึงกันมันก็จะดังตีดตีดเลย2ก็ถึงกัน3ก็ถึงกัน4ก็ถึงกันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเอาตัวเนี้ยเวลา grid ดับไอ้ตัวนี้ถึงดับเพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันแต่ถ้าอาจารย์เอาตัวเนี้ยมาวัด L1 กับ L1 ของ Backup Load L1 ของ grid มาวัดกับL2 ของ grid มาวัดกับ L2 ของ Backup Load มันไม่ถึงกัน มันจะไม่ถึงกันเพราะว่าตัวเนี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยมันต้องมีตัวที่คอยสลับไฟอยู่อันนี้หนึ่งสองก็คือ ground ที่เขาบอกว่าต่อระบบ Smart Guard ตัวนี้อย่าให้ N กับ ground ถึงกันถ้า backup load เอา ground มาเข้าที่ตรงนี้เหมือนกันนะจบเลยใช้ไม่ได้ต่อให้ต่อหลักดินใหม่ก็ตามใช้ไม่ได้ต้องเอา ground มาเข้าช่องนี้เท่านั้นเรื่องนี้ฉันจะบอก พวกเธออยู่ฉันกลัวว่าพวกเธอจะสับสน เพราะว่าวันที่เราไปอบรมล่าสุดเมื่อวันเสาร์อ่ะเขาดันไปบอกว่าไอ้อันนี้คือกาวของ non backup แต่ถ้าเรามองจากตรงเนี้ยฉลากที่มันเขียนมันจะเขียนว่าเป็นกาวของ backup load เนี่ยมันเป็นกาวของ backup load หมายความว่า backup load คุณต้องเอากาวมาเข้าแค่ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้น จะไปเข้า bar ground ข้างล่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันลองวัดโอห์มดูแล้ว bar slot ground เนี้ยกับ bar ground เนี้ยมันไม่ถึงกันเมื่อมันไม่ถึงกันแสดงว่าไอ้เจ้า 1 2 3 4 5 รูเนี้ยมันจะทำงานต่อเมื่อไอเอมมามันสั่งจ่ายไฟให้มา ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลามัน error แล้วไอ้พวกเนี้ยไฟถึงหายนั่นแหละ แล้วเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณเอา N หรือเอากาวของระบบที่มี backup ไปต่อกับชาวบ้านเขาเนี่ยไอเนี่ยมันถึงรวนมันถึง alert แค่นี้เองง่ายๆ จบการรายงาน